สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาดูหน่อนางดินของหน่อไม้ไผ่เป๊าะช่อแฮนะคะ ที่สวนยอดประทุม ตอนนี้อาจารย์สุบินกำลังทำการขุดหน่อนางดินนะคะ หน่อนางดินก็คือหน่อที่อยู่ในดินจะเป็นหน่อขาวๆเหลืองๆอวบๆอย่างนี้เราจะไปต้มกินกับตำถั่วตำบักหุ่งนะคะ เง่านี้แบบแปดแสนหน่อเลยนะคะ เยอะมาก
อืม
ตาสะอ่อนมากเลยนะคะ ดูสิคะท่านผู้ชม หลายคักหลายแหน่ โอ้โห เหลืองอุยหุยเป็นตาต้มกับตำบักหุ่งแซ่บมากเลยนะคะ นี่คือหน่อนางดิน
อืม